Lucky Coin บริการเติมเกมเติมถูกเติมไว ปลอดภัยได้คิว High Speed สนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook หรือแอดไลน์ Lucky Coin เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ มาครับวันนี้มาแนะนำในผมสำหรับบอลชิ่งบวกบอลโยนเนี่ยผมอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าการเล่นบอลชิ่งบวกกับบอลโยนเนี่ยมันจะ ดีสักแค่ไหนกันในผมสำหรับภาคนี้เนาะนะครับผมแต่ว่า
Todo listo, las gradas se llenan de emoción, el ambiente se enciende y la indiferencia deja de existir.
ภาคนี้ เนี่ยถ้าเราเก่งบอลชิ่งอยู่แล้วเนี่ยผม บอลโยนเนี่ยก็เป็นอะไรที่ เราควรที่จะเสริมเข้าไป มากๆนะครับเพราะว่า
El fútbol es lo único de hacer estallar este lugar.
ภาคนี้เนี่ยโอ้โหบอลโยนเนี่ยค่อนข้างที่จะโดนบ่อยเนี่ยผมไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตามนะผมกองหลังเนี่
Suena el silbatazo.
ยค่อนข้างที่จะโดนบอลโยนค่อนข้างเยอะนะผม
Balón para Lionel Messi. Corta el balón.
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะยังไงครับสำหรับแมตช์นี้ที่เรา
Usted más importante el día de hoy.
จะ พยายามเล่นบอลชิ่งแล้วก็ บอลโยนบวกเข้ากันนะครับผม
Tendrías que buscar bastante para encontrar un mediocampista mejor y más completo que Freddy Valverde.
แล้วคู่ แข่งได้เปิดเข้า มาจังหวะนี้เคลียร์มาได้ครับ
Es el defensor con más empuje que se puede tener,
แล้ว ได้ยิงครับจังหวะนี้
lo que significa que cuenta con el potencial para
แต่ว่าโขกมาก่อนครับ แล้วดูครับจังหวะนี้ชิน่าเลือกที่จะโยนนะผมอ่ะ หันหน้าเข้าในนะผมแล้วก็หันหลังให้คู่แข่งแบบนี้แล้วก็โยนครับ
cubrirlo todo,
อ่ะ
pero puede hacer más que eso.
ดูครับ
Puede ser, no se lo voy a discutir.
แล้วก็ ปาดครับจังหวะนี้ปาดให้เอโต้เพื่อที่จะให้เขาเข้ามาบีบเอโต้ครับแล้วก็คืนไปที่เมสซี่จังหวะนี้เราก็เลือกเอาแล้วกันครับว่าเราจะยิงซ้ายหรือขวานะครับแต่ว่าจังหวะนี้ชิน่าเนี่ยเปิด
¡El disparo!
smart assist ช่วยนะ มันก็จะเลือกให้ครับว่า
Dónde estaban los defensores y evitó el fuera de lugar.
เราจะยิงฝั่งไหน นะครับเป็นการหลอกประตูไปอีกหนึ่งอย่างนะแต่ว่าจังหวะนี้คู่แข่งก็
¡Fernando Torres!
โอ้ตีคืนเร็วเหมือนกันครับ 1-1 ครับตอนนี้
Cuando vio pasar el balón entre los defensas.
มา บอลโยนก็ยังดีอยู่นะผมแนะนำว่า
Sigue el partido, el marcador está igualado.
บอลโยนเนี่ยก็เป็นอะไรที่ควรจะเสริมเข้าไปนะผมเพราะ
Estaban dormiditos, mientras seguían pensando en su gol les empataron.
ว่าถ้าเราเป็นคนที่เล่นบอลชิ่งเก่ง อยู่แล้วนะผม
Ahora tienen que...
¡Messi!
ถ้าเราเติมบอลเสริมเข้าไปในเรื่องของการโยนบอลเนี่ยนะครับเรา
¡Fantástico profundidad! Bien jugado, bien anticipado.
ก็จะได้เปรียบคู่แข่งมากยิ่งขึ้นนะ ครับผมสำหรับภาคนี้เนาะนะครับก็แนะนำเทคนิคแล้วกันครับว่าบอลโยนมีประโยชน์มากๆครับ
¡Qué buena técnica! Bien despejado, parece que no estaba de humor para correr riesgos.
สำหรับภาคนี้อ ยากให้เพื่อนๆลองฝึก นะครับผมเพราะว่าถ้าเราฝึกได้แล้วเราจะเก่งมากๆครับสำหรับการเล่นบอลนะครับผม
La filtra. Lindo pase preciso.
บอลชิ่งก็อย่าทิ้งนะผมแล้วก็ชิ่งกันไปแล้วก็ตามน้ำครับ
¡El cañonazo!
1-2 ไปยังไงก็ได้ยิงครับ แบบนี้
¡Qué golazo! Pelota, pero al menos parecía bonita la jugada.
แต่บอลโยนก็อย่าลืมนะผม
Si quieren jugar en medio campo, los pases tienen que ser mucho más precisos.
ฝึกโยนเข้าไว้ครับ เพราะว่าบอลโยน ภาคนี้เป็นอะไร ที่ ควรฝึกมากๆเนี่ยเห็นไหมนะครับโยนเข้าไป ให้กับฟิลิปลามครับจังหวะนี้
Bien pensado, son de esas zonas en donde quieres tener a alguien que reciba la pelota.
ฟิลิปลาม คืนมาที่เดบรอย เดบ รอยมาที่เมสซี่พีคลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยแต่ว่าล้ำหน้าครับโอ้น่า
¡Atención! ¡Cañonazo!
เสียดายครับจังหวะนี้
Ni modo, lo agarró.
มาครับ บอลชิงครับ บอลชิงกัน
Bola para Kevin De Bruyne.
1-2 ครับจังหวะนี้ให้เมสซี่ครับ คู่แข่งเนี่ยหลุดไปแล้วเนี่ยผมเวอไปแล้วเสียบมั่วเสียบซั่วไปแล้วครับแล้วจังหวะนี้สตอยคอฟครับต้องเป็นคนจบแล้วก็เข้าซ้ายไม่พลาดครับลูกนี้เรียบร้อยเหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องเมสซี่ตลอดก็ได้ครับ
Pelota filtrada. Lionel Messi. ¡Buen Stoichkov!
หาแกเรตเบลมาเล่นแทน
Bien la detectó.
ตำแหน่งเมสซี่ก็ได้ครับถ้าใครไม่มีเมสซี่
La filtra la carrera.
ก็ ใช้แกเรตเบลหรือว่าพวกซาร่าก็ได้ครับ แต่ต้องเป็นร่างที่ไม่เป็น
Linda secuencia de pase.
Beast Curler เนี่ยผม จะเล่นดีมากๆแล้วครับบอลชิ่งครับ บอลชิ่งเนี่ยก็หลุดเหมือนเดิมนะครับจะภาคนี้หรือภาคไหนก็ตามนะครับผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆฝึก บอลชิ่ง one two 1 2นะครับผมแล้วก็ภาคนี้ถ้าจะให้แนะนำเรื่องของ การเล่นเนี่ยผมก็
Momento clave para recordar por qué es tan importante tener jugadores que no se detienen y siguen buscando romper la línea defensiva.
แนะนำบอลโยน เข้าไปด้วยตามจังหวะบางจังหวะ เนาะหรือจะ ชิ่งกัน ตลอดก็ได้ครับแต่ ว่าถ้าเรามี จังหวะที่เราได้โยน
Un buen pase y la historia toma otro rumbo.
ได้เปรียบอ่ะเราควรที่จะ เล่นมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับบอลโยนในภาคนี้อ่ะ วันนี้ก็เลือกที่จะ cut back กลับมานะครับผมก็เล่นให้มีหลายรูปแบบละกันครับสำหรับการจบสกอร์เนาะนะครับผมเพราะว่าการเล่นเนี่ยมันก็
Logran conectar sus pases. La juega hacia el extremo.
จะมีหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้นครับถ้าเราเล่นได้หลายแบบเนาะคู่แข่งก็จะกันเราได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
Ojo, la tiene Kevin De Bruyne.
แล้วจากนี้ก็ตามน้ำเข้าไปครับ
Stoichkov.
เรียบร้อยครับแบบนี้บอกเลยว่าบอลชิ่งบวกบอลโยนเข้าไปค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับอยากให้เพื่อนๆลองเล่นดูแล้วกันครับผมเพราะว่าการไต่ดิวิชั่นหรือว่าการเล่นอะไรก็ตามครับถ้าเราเล่นเป็นนะครับผมเราจะได้เปรียบคู่แข่งอยู่แล้ว
Nos ha dejado con la boca abierta. Un equipo rápido, astuto, pero lo más importante, divertido.
คนที่แบบเล่นบอลหน้าเดียวนะ ชิ่ง one two อย่างเดียวอะไรแบบ นี้นี่ผมเราต้องเล่นหลายๆแบบนะครับให้เรามีหลายๆทิศหลายๆทางในการเข้าทำครับ
Debe de dar hasta
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม